วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ วันนี้ วันนี้ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ เดินทางหลายๆคนมีแผนที่จะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอโชคขอลาภนะคะ อยากจะไปขอพรสถานที่ใกล้น้ำ ไปไหว้พญานาคนะคะ หรือไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะ ในใจคุณที่คิดไว้ในวันนี้นะคะ ความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีเกณฑ์ที่คนรักจะติดต่อคุณมาถ้าคุณกำลังรอคนรักอยู่นะคะ ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ระวังสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลัง ระวังนิดนึง ระวังจะไม่สบายนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ แปดแปดหนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ